ถ้ามีใครยื่นกุญแจให้ฟรีหนึ่งรุ่นเนี่ยพี่เดย์จะเลือกรถรุ่นอะไรครับ
ใจจริงเนี่ยถ้าเป็นรถที่ผมชอบที่สุดนะครับคงจะหนีไม่พ้นซินเวีย S13 ครับ
ถ้าเลือกสนามแข่งได้ทั่วโลกเนี่ยพี่เดย์อยากจะไปลองสนามไหนมากที่สุดครับ
อยากจะไปสนามดริฟต์นะครับที่โปแลนด์ครับเป็นสนามที่แข่งขันอยู่ในสนามฟุตบอลนะครับโอ้โหแล้วคนดูเนี่ย 55,000 ที่นั่งเนี่ยเขาขายบัตรหมดก่อนการแข่งขัน 1 เดือนเลยทีเดียวครับ
เพลงที่ต้องเปิดก่อนขึ้นแข่งทุกครั้ง
ขอเป็นสามชาติจังหวัดโจโจครับจะได้มีแรงในการใส่พวกโยกย้าย
เวลาตื่นเต้นก่อนแข่งมีอะไรทำให้ใจเย็นลงได้ทันทีไหมครับ
ตื่นเต้นมากๆก็ตบหน้าอกครับเพราะว่ามือมันสั่นตัวมันสั่นครับก็พยายามตั้งสมาธิแล้วก็ตบตัวเองครับเพื่อให้สมาธิมันเรียกคืนกลับมา
คู่แข่งในสนามที่พี่เดย์กังวลที่สุดตอนแข่งกับเขาครับ
คู่แข่งใช่ไหมครับน่าเป็นนี่เลยครับลูกศิษย์ของตัวเองครับหมิงหมิงครับแล้วก็น้องร่วมทีมครับเรียวมาจากประเทศญี่ปุ่นครับ
ตั้งชื่อหนังเกี่ยวกับชีวิตดริฟต์ของพี่เดย์เนี่ยจะตั้งชื่อหนังว่าอะไรครับ
โคตรโหดกระโดดดิฟครับ
หลังแข่งเสร็จครับอาหารมื้อแรกที่ชอบกิน
อะไรก็ได้ที่เป็นเนื้อเลยครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆ GPNE ก่อนลงสนามหน่อยครับ
ฝากติดตามนะครับสำหรับการแข่งขันดริฟต์นะครับ D1 กลางปี 2025 นะครับสนาม 3 และ 4 ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับติดตามทีมของเราด้วยกับ GPNE Thailand ครับ